ครับก็สวัสดีครับ เพื่อนๆพบกับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีตั้งค่านะครับ Wi-Fi repeater นะครับ Totolink รุ่น A3002RU นะครับก่อนอื่นนะครับเราเสียบไฟนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับพอไฟติดแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์อื่นที่ไม่ใช่ Google Chrome นะครับ ครับหลังจากที่เราเปิดตัว Wi-Fi เบราว์เซอร์แล้วนะครับก็มาที่โทรศัพท์เรานะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับก็จะมีตัว Wi-Fi ชื่อ Totolink A3002RU ขึ้นมานะครับให้เราเชื่อมต่อนะครับ ครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วมันจะให้เข้ามาที่หน้า User Login นะครับให้ใส่ Password admin นะครับ Username admin Password admin นะครับแล้วก็ Login นะครับถ้าล็อกอินช้านะให้เราพิมพ์ 192.168.1.1 นะครับแล้ว go นะครับตอนนี้ก็จะเข้ามาที่หน้า Totolink แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับกด Apply นะครับ กด Apply ครับ กด Advanced Setup นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เลือกไปที่ตัวที่2นะครับ Operation Mode นะครับ แล้วก็ให้เลือกมาที่ Repeater นะครับ ตัวที่2นะครับ กด Apply นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ ให้เราเปิดตัวโดรนนะครับ ตอนนี้ในของผมนี่ใช้ F11 4 4K นะครับ กดสแกนนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีWi-Fi ของ F11 4K ขึ้นมานะครับ SJF Pro 6 EB 347 นะครับ เป็นของตัว F11 ผมนะครับ ให้กด Select นะครับ ข้างบนก็จะเปลี่ยนนะครับ ชื่อข้างบนก็จะเปลี่ยน Repeater S11 SJF Pro นะครับ ก็ให้กด next นะครับ กด next ก็จะขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เราก็ใส่ชื่อนะครับ F11 RPT นะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ มันก็จะให้เรารอรีเซ็ตระบบของเราเตอร์นะครับ ประมาณ 1 นาทีนะครับ นี่ก็กำลังรีบูตระบบนะครับของเราเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็รีบูตระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราออกนะครับ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ มันก็จะมี ขึ้นมานะครับว่า Totolink นะครับ แล้วก็มี F11 repeater นะครับ ก็กดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปนะครับของ โดรนนะครับ ของผมใช้ SJF Pro นี่ครับ ตอนนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คือเป็น Wi-Fi repeater นะครับ ส่วน ผลการอันนี้เป็นการเชื่อมต่อนะครับ การตั้งค่าและการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผลการทดสอบนะครับ จะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า ทดสอบแล้วได้ผลเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ